สวัสดีครับผม FC พี่หนุ่มเอ็มครับวันนี้จะพามาดูการขุด งานหลวงครับงานหลวงงานหมู่บ้านงานหลวงของตำบลนาปงครับ นี่เป็นรถของทีมงานท่าหลวงเซอร์วิสครับเป็นโคมัสุรุ่น 7 กับรุ่น 5ครับรุ่น 5 ของสั้นครับ คนขับด้านล่างตาเปิ้ลครับ นี่เป็นพี่ครับ ส่วนด้านบนนี่เป็นน้องขับครับ อาบัต ตัวนี้เป็นงาน ลึกทั้งหมดแน่13 เมตรครับ ทั้งด้านบนด้านล่างครับ ตอนนี้ทอย แล้วก็เดี๋ยวมี6 ล้อ 10 ล้อไปทอยเข้าหมู่บ้านครับ ทอยไปวัดเขาสร้างเจดีย์ครับ ดินตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับ เหมือนว่ารถคันนี้ทาง เขาแก่เขาบอกว่าขายกันนะครับแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ รถของทีมงานท่าหลวงเซอร์วิสแบบกำนันจิ๋ว คนขับแมกประสบการณ์ครับ เดือนหนึ่งเปลี่ยนรถไม่รู้กี่ครั้งครับคันนี้ครับ นี่ขุดเอาระดับครับยังไม่ได้ระดับครับตอนนี้ ก็ต้องถอยครับช่วงที่เรารถดำครับ รถดำวิ่งอยู่คันเดียวครับ10 ล้ออยู่ตรงนี้ครับ10 ล้ออยู่ตรงนี้ครับ วิ่งยังไม่ได้ครับ คนขับไม่มีครับ10 ล้อครับคนขับไปขับรถไถครับ นี่ครับมาดูอีกมุมครับ พี่กับน้องครับ รถก็พี่กับน้องคนขับก็พี่กับน้องกันครับขับนะครับ ส่วนใหญ่แถวบ้านผมจะเป็นโคมัสุกับแคทครับแล้วก็ฮิตาชิ เยอะครับ กัวเบนี่แทบไม่มีเลยครับ โกเบแน่นับพันได้อยู่ครับ แทบไม่มีเลยมันก็ได้ครับ เห็นแกบอกว่าเสร็จลูกนี้แล้วไปต่ออีกลูกครับที่หลังอบต.หน้าโป่งครับ นั่นนี่ใหญ่กว่านี้ครับ แต่ความลึกน่าจะ เท่าเดิมเท่านี้ครับ13 เมตร นี่ครับมาดูการทำงานต่อครับ ผมจะไม่บรรยายมากนะครับ เพราะผมไม่ค่อยเก่งเรื่องวิชาการเท่าไหร่ครับ ผมก็เพิ่งมาศึกษา รถพวกนี้เหมือนกันครับ ผมอาจจะไม่บรรยายเหมือนช่อง บรรยายเก่งเหมือนช่องดังๆหลายๆช่องนะครับ แต่ผมก็ทำด้วยใจครับ